วัตถุดิบที่มีคุณภาพ ต้องสด สะอาด และมีคุณค่าทางโภชนาการที่สูง ผ่านกระบวนการผลิต ที่พิถีพิถัน ได้รับการเอาใจใส่ในทุกๆขั้นตอน เพื่อให้ได้ไข่ไก่และเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และได้มาตรฐานระดับสากล ที่นี่คือเครือบริษัท SAENG THONG - AKARA จุดเริ่มต้นของทุกคุณภาพที่ประกอบไปด้วย สอง กลุ่มธุรกิจหลักด้วยกัน หนึ่ง กลุ่มธุรกิจการเกษตร ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับกลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร และเพาะเลี้ยงภายใต้เครือบริษัท SAENG THONG - AKARA ตั้งแต่การผลิตอาหารสัตว์ ฟาร์มสุกร และฟาร์มไก่ไข่ ครอบคลุมไปสู่กลุ่มธุรกิจที่สอง ที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหาร ภายใต้เครือบริษัท SAENG THONG - AKARA ที่พัฒนาต่อยอดเป็นไข่ไก่สด ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูป และผลิตภัณฑ์อาหารพร้อมรับประทาน ที่ประกอบไปด้วย แปด ฐานธุรกิจที่มีคุณภาพ และได้มาตรฐานสากล เพราะคุณค่าทางโภชนาการเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการประกอบธุรกิจการเกษตร ธุรกิจอาหารสัตว์ Animal Feed Business เครือบริษัท SAENG THONG - AKARA จึงเป็นจุดเริ่มต้นแรกที่ต้องมีคุณภาพได้มาตรฐานระดับสากล เริ่มต้นจากการคัดเลือกวัตถุดิบเข้าทุกครั้ง ต้องผ่านการตรวจสอบคุณภาพ และคุณค่าทางโภชนาการ ภายในห้องปฏิบัติการที่ผ่านมาตรฐานการรับรอง ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า อย่างเคร่งครัด ก่อนที่จะนำเข้าสู่กระบวนการผลิต เพื่อสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตลอดทั้งกระบวนการผลิต และมั่นใจว่าคุณค่าทางโภชนาการที่มีอยู่ในอาหารสัตว์ ถูกต้องตามที่นักโภชนาการอาหารสัตว์ได้ออกแบบไว้ตามมาตรฐาน ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย และสามารถตรวจสอบได้ตลอดกระบวนการผลิต อาหารสัตว์ที่ได้ จึงอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ และคุณภาพได้มาตรฐาน ด้วยกำลังการผลิตที่มีประสิทธิภาพ ทำให้เราสามารถผลิตอาหารสัตว์บกได้ทั้งสูตรปกติ และอาหารสูตรพิเศษที่สามารถเสริมคุณค่าทางโภชนาการให้กับไก่ไข่ได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสูตรอาหารทั่วไป สูตรเฉพาะพิเศษ และสูตรยุคใหม่ พร้อมทั้งอาหารที่เหมาะสมกับช่วงวัยของสัตว์ ไก่ เป็ด และสุกร ทั้งในรูปแบบบรรจุกระสอบ ภายใต้แบรนด์ เอส ที Feed และแบบส่งตรงถึงฟาร์ม หรือแบบ bulk เพื่อส่งต่อฟาร์ม ภายในเครือบริษัท SAENG THONG - AKARA และคู่ค้าต่อไป เมื่อเราได้อาหารสัตว์ที่มีคุณภาพแล้ว ต่อมาคือการดูแลสัตว์ในฟาร์มของเรา ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ปลอดโรค และให้ผลผลิตที่มีคุณภาพมากที่สุด ฟาร์มไก่ไข่และฟาร์มสุกรของเรา มีมาตรการควบคุมและป้องกันโรคภายในโรงเรือนอย่างเข้มงวด ด้วยระบบ Biosecurity ตั้งแต่การเข้าออกภายในฟาร์ม และระหว่างโรงเรือน ที่ต้องมีมาตรการรักษาความสะอาดที่เคร่งครัด ไปจนถึงการดูแลพื้นที่ภายในฟาร์ม ให้มีสัดส่วนและการจัดการที่มีคุณภาพ อีกหนึ่งสิ่งสำคัญในการดูแลสัตว์ในฟาร์ม ก็คือ ยาและเวชภัณฑ์ ธุรกิจผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์ และสารเสริมสำหรับสัตว์ Animal Health Business บริษัท Sunshine Agro จำกัด จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์ และสารเสริมสำหรับสัตว์ปีกและสุกร ผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิตระดับสากล ที่ได้คุณภาพและปลอดภัยต่อสุขภาพสัตว์ อีกทั้งยังมีทีมสัตวแพทย์ให้คำปรึกษา แนะนำโปรแกรมดูแลสุขภาพสัตว์ได้อย่างถูกต้องทุกขั้นตอนให้กับคู่ค้า เพื่อดูแลสัตว์ในฟาร์มให้มีสุขภาพแข็งแรง และสามารถออกผลผลิตที่มีคุณภาพ ธุรกิจฟาร์มสุกร Swine Farm Business เครือบริษัทแสงทองอัครา ที่มีคุณภาพมาตรฐานในการเลี้ยงดูและดูแลอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่พ่อแม่พันธุ์สุกร สุกรขุน ผ่านการรับรองโดยกรมปศุสัตว์ ซึ่งสามารถผลิตสุกรที่มีคุณภาพสูง เราให้ความสำคัญตั้งแต่การเลี้ยงลูกสุกร เพื่อให้พวกเขากลายเป็นสุกรที่สมบูรณ์ แข็งแรง และมีน้ำหนักตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ เราจึงพร้อมที่จะส่งต่อสุกรที่มีคุณภาพไปยังคู่ค้าของเรา และกลายเป็นเนื้อหมูที่มีคุณภาพถูกหลักอนามัยให้กับผู้บริโภคได้อย่างมั่นใจ ธุรกิจฟาร์มพ่อแม่พันธุ์ไก่ไข่ Parent Stock Business เครือบริษัทแสงทองอัครา ที่ผ่านการรับรองโดยกรมปศุสัตว์ เราให้ความสำคัญตั้งแต่จุดเริ่มต้นในการคัดเลือกสายพันธุ์ รวมไปถึงนำเข้าพ่อแม่พันธุ์ไก่ไข่จากต่างประเทศที่มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง เพื่อให้มั่นใจได้ว่า จะสามารถผลิตลูกไก่ไข่ที่มีคุณภาพได้ตรงตามมาตรฐาน ก่อนที่จะส่งต่อไปสู่ฟาร์มไก่รุ่นไข่ภายในเครือบริษัทแสงทองอัคราและคู่ค้าต่อไป ธุรกิจฟาร์มไก่รุ่นไข่ Pullet Farm Business เครือบริษัทแสงทองอัครา ครอบคลุมการเลี้ยงดูแลอย่างใกล้ชิดตั้งแต่ไก่อนุบาลจนถึงไก่รุ่นที่พร้อมเป็นไก่ไข่ที่มีความสมบูรณ์ สุขภาพดี พร้อมสร้างผลผลิต เพื่อให้ตรงตามมาตรฐานไก่ไข่ที่มีคุณภาพ ผ่านการรับรองโดยกรมปศุสัตว์ เราเลี้ยงดูตั้งแต่ลูกไก่แรกเกิด พร้อมให้ความสำคัญในการเลือกอาหารที่เหมาะสมในแต่ละช่วงวัยของไก่รุ่นไข่ เมื่อไก่รุ่นถึงระยะสมบูรณ์พันธุ์ มีลักษณะโครงสร้างได้มาตรฐานตามสายพันธุ์ และให้วัคซีนครบตามโปรแกรมของสัตวแพทย์ ก็พร้อมส่งต่อไปสู่ระยะการเลี้ยงไก่ไข่ทั้ง สาม รูปแบบของเรา ธุรกิจฟาร์มไก่ไข่ Layer Farm and Egg Production เครือบริษัท SAENG THONG - AKARA ที่มีคุณภาพมาตรฐานในการดูแลฟาร์ม เลี้ยงดูแม่ไก่อย่างครบวงจร ผ่านการรับรองโดยกรมปศุสัตว์ เพื่อให้ได้ไข่ไก่สดที่มีคุณภาพ มีรูปแบบการเลี้ยงแม่ไก่ที่หลากหลาย และถูกต้องตามหลักการสากล ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงแบบยืนกรง การเลี้ยงแบบไร้กรง และการเลี้ยงแบบปล่อยอิสระ การเลี้ยงแบบยืนกรง Layer Cage ในโรงเรือนระบบปิด อี วี เอ พี System ออกแบบเพื่อให้อากาศภายในโรงเรือนหมุนเวียนและระบายอากาศเพื่อลดความร้อนภายในโรงเรือน และช่วยในส่วนการป้องกันเชื้อโรค ที่มีระบบควบคุมอุณหภูมิภายในโรงเรือน และการจัดการที่เป็นระบบ ทั้งการให้อาหารด้วย Automate Feeding ในการลำเลียงอาหาร เพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสกับเชื้อโรค เพื่อการกินอาหารของไก่ที่ดี และการขับถ่ายของเสียที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ไก่ที่เลี้ยงในระบบปิด สามารถออกไข่ที่สด สะอาด และมีคุณภาพได้เป็นจำนวนมาก การเลี้ยงแบบไม่ใช้กรง หรือ Cage Free เป็นวิธีการเลี้ยงแบบปล่อยอิสระในโรงเรือนระบบปิด ที่ได้รับรองมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์ เป็นการเลี้ยงในโรงเรือนระบบปิด มีพื้นที่มากขึ้น ปลอดภัยจากสารเร่งฮอร์โมน และยาปฏิชีวนะ ได้รับสารอาหารและคุณค่าทางโภชนาการที่ครบถ้วน เพื่อให้แม่ไก่มีสุขภาพดี การเลี้ยงโรงเรือนระบบเปิด แบบ Organic Free Range ที่ผ่านการรับรองระบบการผลิตปศุสัตว์อินทรีย์จากกรมปศุสัตว์ ได้วิ่งท่ามกลางธรรมชาติ สำหรับการเลี้ยงแบบ Free Range ไก่จะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนจากอาหารสัตว์ที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ได้มาตรฐาน ส่วนระบบออร์แกนิก ไก่ทุกตัวจะได้รับอาหารออร์แกนิกสูตรพิเศษ ผลผลิตที่ได้จึงมีคุณภาพที่ดีจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์ เปอร์เซ็นต์ จากนั้นไข่ไก่จากทั้งสามระบบการเลี้ยงไก่ไข่ที่ได้มาตรฐานของเราจะถูกส่งต่อเข้าสู่กระบวนการคัดและแยกอย่างเป็นระบบ ธุรกิจอาหารเพื่อการบริโภค Consumer Food Business เครือบริษัท SAENG THONG - AKARA ครอบคลุมทั้งการผลิตและจัดจำหน่ายอย่างครบวงจร ได้แก่ กลุ่มสินค้าไข่ไก่สดหลากหลายประเภท กลุ่มสินค้าแปรรูปจากไข่ และกลุ่มสินค้าอาหารพร้อมรับประทาน ภายใต้แบรนด์หลัก อัครา อัคราเอโคโลจี โมริทามะ อัคราธามะ จำหน่ายผ่านทุกช่องทางธุรกิจ ค้าส่ง ค้าปลีก โมเดิร์นเทรด และทางออนไลน์ ให้แก่ลูกค้าทั้งในประเทศและส่งออกต่างประเทศ ซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ฐานการผลิตที่ได้มาตรฐาน เพื่อรักษาความสด สะอาด และคงคุณภาพ เพื่อส่งต่อคุณค่าจากความใส่ใจทุกขั้นตอนถึงมือผู้บริโภค เพื่อให้ทุกมื้อเต็มไปด้วยความสุขที่สดใหม่ ให้กับทุกคนในครอบครัว เสิร์ฟความอร่อยในทุกเช้า ด้วยคุณประโยชน์ ให้มื้อโปรดอุดมไปด้วยคุณค่า พร้อมอิ่มอร่อยได้ทุกเวลา และเติมความสุขให้กับช่วงเวลาที่พิเศษ ด้วยคุณค่าจากผลิตภัณฑ์ในเครือบริษัท SAENG THONG - AKARA ที่พร้อมเติมเต็มคุณค่าให้กับทุกช่วงเวลาของทุกคน ส่งต่อคุณค่าเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน การอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน ระหว่างสังคมและสิ่งแวดล้อมคือหัวใจสำคัญในการสร้างความสมดุลเพื่อทุกชีวิต เราจึงคืนกำไรและแบ่งปันให้กับสังคมในโครงการ อัคราอาสาปันอิ่ม ปันยิ้มให้สังคม และอีกหลายโครงการที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมอย่างไม่สิ้นสุด
เราก็อยากที่จะให้สังคมได้รับสิ่งดีๆจากเรา อย่างเช่น สมทบทุนสร้างเครื่องมือแพทย์ให้แก่โรงพยาบาล ซื้อรถรับส่งสำหรับผู้เจ็บป่วย ที่สามารถปฐมพยาบาลผู้ป่วยระหว่างเดินทางได้ อีกทั้งก็สมทบทุนสร้างตึกสูตินารีเวชของโรงพยาบาลนครนายก อันนี้คือความตั้งใจเลยทำให้ทุกคนที่อยู่ใกล้เรามีความสุข แล้วก็อยู่ด้วยกันได้อย่างยั่งยืน
พร้อมกับเริ่มต้นในการดูแลสิ่งแวดล้อม ด้วยการปลูกต้นไม้รอบฟาร์ม เพื่อเพิ่มอากาศที่บริสุทธิ์ ใช้พื้นที่เปล่าภายในฟาร์มให้เป็นประโยชน์ เกิดเป็น Circular Economy และเป็นส่วนหนึ่งในการรักโลก โดยการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมีการนำมูลสัตว์มาต่อยอดเป็นพลังงานสะอาดไบโอแก๊ส สร้างพลังงานหมุนเวียนภายในฟาร์ม พร้อมใช้พลังงานสะอาดจาก solar roof เพื่อความยั่งยืน
จุดมุ่งมั่นของ SAENG THONG - AKARA คือ สี่ ดี พันธุ์สัตว์ดี อาหารดี การเลี้ยงดูดี พนักงานดี ในการผลิตต้องมีความสามารถความเชี่ยวชาญและเทคโนโลยีต่างๆ พวกเราตั้งใจผลิตสินค้าให้คุณภาพให้มันดีที่สุด ดูแลมาตรฐานผลผลิตให้ดีทุกขั้นตอน แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค นั่นคือความใส่ใจของเรา เพื่อส่งต่อคุณค่าจากคุณภาพที่ครบครัน
และนี่คือเบื้องหลังความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ที่ครอบคลุมตั้งแต่ธุรกิจการเกษตร ไปจนถึงธุรกิจอาหารในเครือบริษัท แสงทองอัครา ด้วยความมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร ให้ตอบโจทย์ผู้บริโภค คู่ค้าด้วยคุณภาพ และเทคโนโลยีที่ได้มาตรฐานระดับสากล เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ และดำเนินธุรกิจให้ไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืน ทั้งหมดนี้เพื่อส่งต่อคุณค่าจากคุณภาพที่ครบครัน